สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา Unbox ไพ่นะครับที่ได้รับความยอมรับนะครับว่ามีความแม่นยำสูงนะครับจากต่างประเทศนะครับ ชื่อว่า Wisdom of the Oracle นะครับซึ่งเป็นไพ่ที่มีชื่อเสียงของคุณนะครับกอเรตบารอนลีดเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งถือว่านะครับประสบความสำเร็จในชุดนี้เป็นอย่างมากนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับรายละเอียดเนี่ยไพ่ของคุณบาคอเรตบารอนลีดเนี่ยมีด้วยกัน ห้าสิบสอง ใบนะครับ ข้างในก็จะมี guidebook ด้วยนะครับ เป็นเล่มสีแดงนะครับ สวยงามนะครับ โดยมีนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ ถือตราชั่งนะครับนะเป็นสโลแกนของไพ่ชุดนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่า ask and know ask and know นะครับ ถามแล้วก็จะรู้นะครับ ถามแล้วก็จะรู้นะครับ เป็นไพ่ที่น่าสนใจและน่าศึกษามากนะครับ โดยใช้ไพ่ทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบนะครับ คุณคาร์เรตบารันดีก็ใช้เวลาในการค้นคว้าและคิดค้นไพ่สำรับนี้ขึ้นนะครับ ซึ่งก็ความแม่นยำไม่น้อยกว่าสำรับใดๆนะครับตรงนี้ก็มีความหมายมากมายนะครับ เพราะว่านะครับไพ่นะครับแค่ใบเดียวสามารถตอบโจทย์ได้นะครับ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับ สามารถที่จะให้คำตอบได้มากมายนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าหลังไพ่นะครับ ด้านหลังไพ่นะฮะนี่นะครับก็จะตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปใบหนึ่งนะครับ เป็นรูปของไพ่อยู่ใบหนึ่งนะครับเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็หมายถึงนะครับการหมุนวนนะครับของวัฏจักรชีวิต เราจะออกจากวัฏจักรชีวิตนี้ได้อย่างไรนะครับ ในแนวคิดของคุณคอเรตบารอนลีสนะครับ เธอชื่อว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีวิญญาณอยู่ในตัวนะครับ เพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่านะครับเมื่อเราไปณที่ต่างๆนะครับ อาจจะประสบพบเจอนะครับ จิตวิญญาณที่จะมาบอกมาเตือนเรานะครับ บางครั้งเราไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงนะครับ ความรู้ความรู้จากธรรมชาติเราได้นะครับ ตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การบรรยายนะครับ ในเรื่องของการใช้ไพ่ Wisdom of the Oracle